อร่อยมาก
หนึ่งสองสาม สวัสดีค่ะทุกคนพบกับอายแล้วก็
ลักกี
อีก้แล้วนะคะ วันนี้เรามาครัวแม่รีบ EP ที่ 16 กันแล้วนะคะ วันนี้คอนเซปต์ยังคงเดิมเช่นเดียวกันทำเร็วทำง่ายแล้วก็อร่อยลูกๆชอบคนในครอบครัวกินได้นะคะ วันนี้เราทำพะโล้ปีกไก่ไข่จิ๋วกันค่ะโอ้แต่อายบอกก่อนนะ ครั้งนี้ challenge อายเหมือนกัน เพราะว่าอายไม่เคยทำพะโล้ปกติก็จะเป็นฝีมือคุณแม่นะคะ ซึ่งมันอร่อยมาก แต่วันนี้อายได้ผู้ช่วยที่จะมาทำให้พะโล้คนไม่มีฝีมือ คนไม่เก่ง ก็สามารถที่จะอยากกินพะโล้แล้วยังทำพะโล้อร่อยอร่อยได้นั่นก็คือคนอร์พะโล้ก้อนค่ะ ไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนที่นี่ครั้งแรก เดี๋ยววันนี้อายกับล็อกกี้ก็จะช่วยกันทำโอเคไหมแล้ววันนี้วัตถุดิบมีอะไรบ้างครับล็อกกี้
ปีกไก่ไข่นกกระทา
น้ำปลาซีอิ๊วดำน้ำตาลมะพร้าวผักชี น้ำเปล่า และที่ขาดไม่ได้เลยก็คือคนอร์พะโล้ก้อนนั่นเอง ขั้นตอนแรกนะคะ เราจะเอาไข่นกกระทาของเราไปต้มก่อน จะใส่เกลือเข้าไปจะได้ปอกง่าย เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะมาเริ่มปรุงที่กระทะกันแล้วค่ะ เราใส่น้ำตาลมะพร้าว
มานะ กันใหญ่
ก้อนใหญ่ไปเลยว่าหมามาสบายแล้วนะครัวแม่รีบ EP หลังๆเนาะตอนแรกๆเขาก็เด็กๆ ตอนนี้ช่วยหมามาทำได้หมดละ เดี๋ยวเราก็จะใช้ความร้อนนะคะ ค่อยๆเคี่ยวให้น้ำตาลเนี่ยออกสีคาราเมลโหตอนนี้คือส่งกลิ่นหอมมากเลยนะทุกคน โอเคพอน้ำตาลเริ่มละลายนะคะ เดี๋ยวอายจะใส่น้ำปลาลงไปนิดนึงเพื่อความหอมนะ
6 ชั่วโมงค่ะ
A few moments later.
โอ้ นี่มาช็อตแบบว่าเหรอ อ้าวนี่
โอ้
อ่ะตอนนี้น้ำตาลเรา สีสวยแล้วนะคะ ใส่ปีกไก่ลงไปค่ะทุกคน เราก็จะไม่ต้องพึ่งซีอิ๊วดำมากนะ เพราะว่าอันนี้มันแบบเจ้มจนด้วยสีสวยด้วย ตามด้วยไข่นกกระทาไข่จิ๋วของเราเลยครับ โอเค เราก็จะผัดนะคะ ปีกไก่กับไข่จิ๋วของเรานะคะ ให้ค่อนข้างมีความสุกนิดนึงให้หอมๆจริงๆแล้วขั้นตอนนี้โดยปกติสูตรทั่วไปเนี่ยเขาก็จะใส่น้ำมันผัดกับสามเกลอนะคะ แต่เราไม่ได้ใส่เราก็จะลดขั้นตอนการใส่น้ำมันไป เพราะว่าคนอร์พะโล้ก้อนเขามีสามเกลอหอมๆอยู่แล้วใจความสำคัญของการทำพะโล้เนี่ยอยู่ในก้อนเดียวแล้ว ปีกไก่กำลังแบบสีสวยนะคะ ไข่ก็เริ่มมีสีแล้วอายก็จะทำการใส่น้ำเปล่าลงไปค่ะ เราจะใส่คนอร์พะโล้ก้อนลงไปนะคะ ตอนนี้น้ำเริ่มเดือดแล้วไอก็อยากจะให้นัวๆเข้มข้นหน่อย กระทะนี้ไอใส่2ก้อนแบบนี้นะคะ นี่ส่วนของคนอร์พะโล้ก้อนที่เราใส่เข้าไปในนี้นะ มีครบเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นโป๊ยกั๊กเครื่องพะโล้กานพลูอบเชย อะไรใด ๆ ที่เราต้องไปซื้อเครื่องพะโล้ถูกรวมไว้ในก้อนนี้แล้วถ้าใครชอบรสจัดจ้านกว่านี้เนี่ยเราก็สามารถที่จะปรุงรสด้วยซีอิ๊วดำได้ พอใส่ซุปก้อนแล้วเขาละลายนะคะ จะได้กลิ่นหอมของสามเกลอเลยนะ แบบเนาะกลิ่นเตะจมูกมาเลย คือความหอมแบบต้นตำรับพะโล้ไทยเลยค่ะ
หนูไม่ได้กินเพราะว่าหนูหิวอ่ะ
โอ้โหเป็นไง ใช่เลย
อ้าว หนูกินด้วยนะ
อันนี้แนวหิวข้าวหรือเปล่า เอาล่ะเคี่ยวจนงวดแล้วนะคะ ตอนนี้ล็อกกี้บอกว่าไม่ไหวแล้วหิวข้าว เอาไข่กี่ฟองลูก
ทั้งหมดเลยได้ไหมล็อกกี้ชอบไข่
ได้ ว้าว แล้วดูสิพะโล้ของเรามันเข้มข้นมากเลย
อร่อยมาก
จริงเมื่อกี้ชอบจริงๆเหรอ อุ้ยมาดีใจจุง อร่อยมากเลยค่ะ ปีกไก่คือนุ่ม
ก็เสียใจนะน้องไม่ได้มาด้วย
โอ้ใช่พินดาหลับไปก่อนนะ ไม่ได้กินเลยพะโล้นี่นะคะจะบอกว่าเคล็ดลับเนี่ยยิ่งอุ่นยิ่งเคี่ยวยิ่งอร่อยนะคะ นั่นหมายความว่าเราทำไว้เนี่ยทำหม้อใหญ่ ๆ ได้เลย แล้วสามารถเก็บใส่ตู้เย็น ยิ่งมาอุ่นก็ยิ่งอร่อย ยิ่งเข้าเนื้อนะคะ บอกเลยว่าทีเด็ดเลย
มาทำให้ล็อกกี้ทุกวัน
อ่ะจริงๆปะเนี่ย
จริงครับ
ข้าวเพิ่มโว้ยได้เลยลูก ต้องขอขอบคุณนะคะ นี่เลยค่ะคนอร์พะโล้ก้อนค่ะ ที่เป็นผู้ช่วยหลักของแม่อายในวันนี้นะคะ
ด้วยตัวจิ๋ว
ใครดูคลิปนี้ก็ไปทำตามอายกันได้นะคะ รับรองว่าจะได้สูตรพะโล้ที่อร่อยแบบต้นตำรับพะโล้ไทย วันนี้พะโล้ถ้วยแรกหม้อแรกในชีวิตอายเกิดขึ้นแล้ว สามารถหาซื้อคนอร์พะโล้ก้อนกันได้แล้วนะคะ ที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำทั่วประเทศเลยพบกันใหม่ EP หน้าอายจะมี item อะไรเด็ดๆ มาช่วยในการทำอาหารให้อร่อย ติดตามกันได้ที่ครัวแม่รีบนะคะสำหรับวันนี้ไอล็อกกี้ต้องลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ